คลิปนี้ผมจะมาให้ข้อมูล ให้คุณตัดสินใจว่าซ่อมอู่หรือซ่อมศูนย์ซ่อมที่ไหนดีกว่ากัน ประกันภัยมีไว้อุ่นใจกว่าไม่มีแน่นอน สวัสดีครับ โค้ชฉลองครับที่ปรึกษาประกันภัยของคุณ วันนี้มาพบกับทุกท่านในหัวข้อเรื่อง ซ่อมอู่หรือซ่อมศูนย์ ซ่อมที่ไหนดีกว่ากัน ทุกท่านครับ มีรถก็เหมือนกับมีลูกถูกต้องไหมครับ ต้องรักและก็ต้องดูแลอย่างดี ลูกเราเราดูแลดีอย่างไร มันก็ต้องมีพลัดตกหกล้มหัวร้างข้างแตกเป็นเรื่องธรรมชาติปกติ ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นรถยนต์เราก็เช่นเดียวกันครับ ถึงเราจะดูแลเขาดียังไง เราจะถนอมเขาแค่ไหน โอกาสพลาดพลั้งไปเบียดไปเสียดไปถูเกิดอุบัติเหตุย่อมมีเกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมดา ดังนั้นทุกครั้งที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับรถคันโปรดของเราแน่นอนครับ มันย่อมมีค่าใช้จ่ายตามมาแน่นอน แต่เราไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้ครับว่าจ่ายเท่าไหร่ในการซ่อมแต่ละครั้ง ดังนั้นจึงมีประกันภัยมารับความเสี่ยงตรงนี้ โดยเราสามารถจ่ายเบี้ยประกันภัยที่แน่นอน ในแต่ละปีแต่ละปี เพื่อที่จะ ให้บริษัทประกันภัยเป็นคนรองรับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น อาจจะมากกว่าเบี้ยประกันภัยที่เราจ่ายไป หรืออาจจะน้อยกว่าเบี้ยประกันภัยที่เราจ่ายไป ก็แล้วแต่ให้บริษัทประกันภัยเป็นผู้รับความเสี่ยงเอง หรือหากมีกรณีการฟ้องร้องขึ้นลงขึ้นศาลบริษัทประกันภัยก็จะเป็นคนจ้างทนายไปฟ้องร้องเรียกร้องค่าเสียหายจากฝ่ายคู่กรณีเราเอง เราไม่ต้องไปจ้างทนายเอง เพราะบริษัทมีรถเยอะแยะ เขาจ้างทนายคนสองคนเป็นเรื่องธรรมดาของเขา แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีประกันภัย เราไปเกิดมีปัญหาไปเฉี่ยวไปชนกับใครเขา เราก็ต้องเสียเงินจ้างทนายเพื่อไปฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากคู่กรณีเรา ซึ่งค่าทนายอาจจะแพงกว่าค่าซ่อมรถก็ได้ถูกต้องไหมครับ วันนี้ก็จะแบ่งปันกับเพื่อนๆว่าเราซ่อมศูนย์หรือซ่อมอู่ ซ่อมที่ไหนดีกว่ากัน วันนี้ขออนุญาตให้ข้อมูลนะครับ การตัดสินใจเป็นของเพื่อนๆทุกคน ซ่อมอู่ทุกท่านก็รู้อยู่เนาะว่าคือซ่อมอู่คือซ่อมตามอู่ทั่วไป ซ่อมศูนย์จริงมันก็คือซ่อมศูนย์บริการที่เรารถมานั่นแหละ ข้อดีของการซ่อมศูนย์ก็คือ 1 ได้อะไหล่แท้แน่นอน เพราะว่าเขามียี่ห้อเดียวในศูนย์ของเขาแน่นอน ดังนั้นการันตีได้ว่าคุณได้อะไหล่แท้แน่นอน ข้อที่2ครับมีมาตรฐานในการดูแลอย่างเป็นระบบเป็นระเบียบเป็นขั้นเป็นตอนครับ ตั้งแต่การรับรถเข้าไปการซ่อมทุกอย่างมีขั้นมีตอนหมด และจนถึงขั้นส่งมอบรถให้กับเรา คุณภาพของทุกงานทุกอย่างมั่นใจได้ครับ เพราะมีช่างโดยเฉพาะในแต่ละด้าน ไม่ว่าจะเป็นช่างเครื่องยนต์ช่างสีช่างช่วงล่าง ช่างต่างๆเขาก็จะมีเป็นระบบของใครของมัน เพราะว่าศูนย์บริการก็เป็น step เรียบร้อยครับ นี่คือสิ่งที่ศูนย์บริการให้แต่ในดีมีเสียในเสียมีดีเป็นเรื่องธรรมชาติครับเหรียญมี2ด้านเสมอ การซ่อมห้างก็มีข้อเสียครับ เช่น ข้อหนึ่งครับต้องรอคิวนานแน่นอนก็ต้องมี step มีขั้นมีตอนมีระเบียบ เยอะครับมันจึงทำให้ไม่ได้อย่างใจที่เราต้องการและข้อที่คนส่วนใหญ่จะกลัวก็คือราคาแพงแน่นอนครับ <laughs> เพราะอะไหล่ของแท้มาตรฐานถูกต้องไหมครับงานซ่อมมาตรฐานการซ่อมศูนย์เขาเน้นเรื่องของคุณภาพของงานที่ออกมาดังนั้นอะไหล่ที่พอสมควรบางสิ่งบางอย่างที่มันพอซ่อมได้เขาจะไม่ซ่อมนะครับเขาจะเปลี่ยนได้จะเปลี่ยนเลยเพื่อให้คุณภาพให้ออกมาเกือบ 100% ให้มากที่สุดครับการซ่อมมันไม่สามารถที่ทำให้คุณภาพงานออกมาได้ 100% ข้อให้เราต้องจ่ายในราคาที่แพงกว่า และข้อเสียอีกข้อหนึ่งก็คือบางจังหวัดอาจจะไม่มีศูนย์บริการของรถที่เราใช้บริการอยู่ครับต้องลำบากไปที่จังหวัดอื่นครับงั้นท่านต้องพิจารณาเองนะครับว่าท่านสามารถรองรับแบบไหนได้ถ้าเรายอมจ่ายเบี้ยแพงนิดนึงอันที่มากกว่าการซ่อมอู่ธรรมดาทั่วไปครับแต่สบายใจที่ได้ของดีคุณภาพของดีต้องมีราคาสูงเป็นเรื่องปกติถูกต้องไหมครับถ้าเราจะเลือกของที่ดีมีคุณภาพเราต้องพร้อมที่จะยอมจ่าย นี่คือข้อเสียของการซ่อมห้างข้อดีข้อเสียเพื่อนก็บวกลบเอานะครับเนาะว่าเราจะเลือก ซ่อมห้างดีหรือเปล่าเรามีทุนทรัพย์ไหวพอไหมแต่ คราวนี้มาดูการซ่อมอู่ซ่อมอู่ก็แบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับอู่แรกก็คืออู่ในเครือของบริษัทที่เขาทำสัญญาทำคอนแทคกันไว้ถ้าอู่เหล่านี้ครับถ้าเราเข้าไปซ่อมปุ๊บ เราไม่ต้องสำรองเงินจ่ายนะครับเราสามารถเอารถเข้าไปซ่อมแล้วก็ถึงเวลาก็ไปรับได้เลย ส่วนอู่อีกประเภทหนึ่งคืออู่ที่ไม่ได้อยู่ในเครือสัญญาอาจจะเป็นอู่ที่เราชอบอาจจะเป็นอู่ที่เรารู้จักคุ้นเคยหรืออู่ที่เพื่อนเขาแนะนำมาว่าเขาซ่อมดีเราก็ไปคอนแทคกับเขาครับแต่เราต้องสำรองเงินจ่ายก่อนโดยที่ บริษัทประกันก็จะมีการคุมราคาว่าซ่อมครั้งนี้ราคาประมาณเท่านี้นะอู่ที่ว่านั้นรับได้ไหมถ้ารับได้เท่านี้ส่วนเกินคุณอาจจะต้องออกเองครับถ้าอยากจะซ่อมที่อู่นั้นนะอาจจะต้องออกส่วนเกินเองครับผมนี่คือซ่อมอู่ข้อดีของซ่อมอู่ก็คือมีให้เราเลือกมากมายครับ ต่อรองราคาพูดคุยกันได้ครับค่าบริการค่าแรงช่างก็ไม่แพงสามารถพูดคุยเจรจาตะอวยกันได้แบบบ้านๆเราเนี่ยครับแบบเพื่อนๆกันคุยกันนี้ครับก็อาจจะหาอะไรที่เทียบเคียงกันไม่มีอะไรอาจจะไม่ต้องเอาอะไรแท้เพราะว่าต้องการคุมราคาให้มันอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่สูงเกินไปเอาแค่พอใช้ได้ไม่ต้องดีมากนักไม่ต้องเป็นถึงขั้นอะไรแท้ครับ อู่แต่ละอู่ก็จะมีคุณภาพมีมาตรฐานที่แตกต่างกันออกไปทางช่างคนหนึ่งจะสามารถทำได้ทุกอย่างครับในการซ่อมรถแต่ละครั้งจะมีความสามารถรอบตัวสามารถซ่อมได้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ คงจะไม่เก่งไม่ชำนาญเฉพาะด้านใดด้านหนึ่ง ดังนั้นถ้าหากว่าใครอยากจะซ่อมอู่ขอแนะนำนะครับหาอู่ที่เรารู้จักเรามักคุ้นเราเชื่อใจได้สักอู่หนึ่งแล้วก็ถามดูว่าอู่นั้นน่ะเขารับประกันบริษัทไหนบ้างที่อยู่ในเครือของเขาแล้วเราค่อยไปเลือกประกันที่มันสามารถคอนแทคกับอู่ที่เราสนใจอยากจะใช้บริการของเขาแล้ววันนี้ก็ได้แนวการพิจารณาแล้วนะครับเนาะการซ่อมอู่เบี้ยถูกคุณภาพก็ตามราคาที่เราสามารถจ่ายได้ซ่อมห้าง ก็คุณภาพดีสุดยอดครับแต่เราก็ต้องยอมจ่ายในเบี้ยที่สูงขึ้นนะครับอยู่ที่ท่านนะครับว่าท่านเลือกตัดสินใจเอาแบบไหนวันนี้ก็ให้ข้อดีข้อเสียของการซ่อมอู่และซ่อมห้างให้กับทุกท่านไว้เพียงเท่านี้หากเห็นว่าคลิปนี้ดีก็โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็แบ่งปันออกไปให้เพื่อนๆของเราได้รับรู้ข้อมูลดีๆเหล่านี้ด้วยนะครับเนาะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขครับให้ถนนทุกสายครับที่ท่านเดินทางไปเป็นถนนสายมิตรภาพพบเจอแต่มิตรภาพที่ดีนำพาเราให้ไปพบเจอแต่สิ่งดีๆมีแต่โชคลาภวาสนาตลอดการเดินทางนะครับเนาะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพดีมั่งมีร่ำรวยร่ำรวยหล่อๆสวยๆด้วยกันทุกท่านนะครับเนาะสวัสดีครับ